สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ผัวแก้ว
เมียขวัญอุ้ย
อุ้ย
ผัวแก้ว
เมียขวัญ Channel ค่ะ
<laughs>
วันนี้เรามาพบกับเมนู
นี่
มาม่าบอมค่ะพี่
มาม่าบอยไหม
มาม่าบอม
มาบอม
ค่ะ มาม่าบอมค่ะ เราเลียนแบบเขานะคะเรา
ครับ
คือเหมือนกับว่าทดลองทำเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะ
ครับ
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
มาค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ
มาเลย
นี่จ้าพี่
นี่
นี่ค่ะ หมูเด้งจ้า
หมูเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เอาใส่ในถ้วยนะคะพี่
ครับ
ใส่ในถ้วย โอ้ยแมงวัน ในถ้วยนี้น้องเอาไอ้ อะไรนะ น้ำมันพืชใส่ไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ากันหมูจะติดอะค่ะพี่
อ๋อติดติด
แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เอาหมูใส่แล้วก็ นี่ค่ะ ให้มันขึ้นตามถ้วยเนี่ยค่ะให้มันเป็นรูปถ้วยอะค่ะเส้นมาม่าเนี่ยค่ะพี่
อ๋อให้เป็นรูปยี่ห้อ อ๋อ
จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เอาไว้
ข้างในนะคะ
ในคลิปเขาอ่ะเขาจะ เอาไข่ไว้ข้างนอกใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่น้องลินอ่ะ แต่เราอ่ะเราจะเอาไข่ไว้ข้างใน
ไปข้างในเลยใช่ไหม
จ้ะ
ว้าว
ตอกไข่ใส่ไปเลยจ้า แบบนี้นะคะ
สวยสวยสวย
แล้วก็เอาหมู ใส่เพิ่มไปเลยจ้า โปะไปเลยจ้ะ
ปิดไปเลยนะครับ
ค่ะ ทำหมูให้ยังไงก็ได้ให้มันบางๆอ่ะพี่เผื่อเวลาเราต้มมันจะ ไม่เสียเวลาค่ะดูค่ะ
อืม
แบบนี้นะคะ
อ่า
เพื่อนๆลอง ทำดูนะคะ ให้มันเป็นกลมๆแบบนี้
ครับโอ้สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวเราจะเนี่ยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะ
อ้าวไปกันเลย
ก่อนที่เราจะเอาหมูลงไปต้มนะคะ เราเอาน้ำร้อนเข้าลวกหมูก่อนนะคะ
ลวกก่อน
แบบนี้นะคะ
ครับ
ให้หมูมันจับกันเป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ
ให้หมูสุกใช่ไหมครับให้มันจะได้แข็งๆนะครับ
ค่ะ มันจะได้แข็งอะค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะพี่ มันจะได้ออกง่ายด้วยค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อ่ะค่ะ เดี๋ยวน้องเทน้ำทิ้งก่อนนะคะ
อ่า
เอาน้ำร้อนๆลวกลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้มันเป็นก้อนให้หมู แบบนี้ก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เอาลงไปต้มเลยค่ะพี่ ต้มให้มันเป็นก้อนแบบนี้ก่อนนะคะ
เป็นก้อนแล้ว
นี่ค่ะ
น้ำราดข้างบนหน่อย
ค่ะ พอหมูข้างล่างเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็กลับกันค่ะ
พลิกกลับมาแล้ว
พี่ <laughs> สงสัยจะไม่เป็นลูกแล้วนะพี่ มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นยังไงอะค่ะ
โอ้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 โอ
มาลุ้นกันค่ะ มาม่าเริ่มออ้กแล้ว มันจะเป็นบอมไหมนะ ค่ะ พอหมูเราสุกแล้วนะคะ
สุกแล้ว
อ้าย พี่
<laughs> มาแล้วกำลังจะมา
ตักมาวางไว้ก่อนนะคะ
ว้าว
นี่ไหมคะ มันจะเป็นลูกไหมนะเนี่ยค่ะพี่
ก็เป็นลูกอยู่ครับ
โอ้ยไข่ขาวขึ้นมา โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปทำน้ำ มาม่าราดกันค่ะพี่
ครับ
ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนึงค่ะ
ใส่
แล้วก็มีกะทิหน่อยนึงเป็น
กะทิด้วย
ต้มยำน้ำข้นนะคะ กะทินี่จะเป็นก้อนหน่อยเพราะว่าน้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
เราแช่ตู้เย็นไว้นะ
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน จากนั้นนะคะเราก็ใส่ผงปรุงมาม่ารสต้มยำกุ้งลงไปเลยจ้า
ต้มยำขนาดแท้เลยนะฮะเนี่ย
ใส่ น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มด้วย นี่ค่ะพี่
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ ไปให้มันได้กลิ่นหอมต้มยำค่ะพี่ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำพริกเผาละลายแล้วก็ตะไคร้สุกหน่อยนึงนะคะ พี่บอยได้กลิ่นหอมไหมคะ
ได้กลิ่นแล้ว
ได้กลิ่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ กลิ่นนี้ต้มยำเลย
ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว
โอ้โห
เพิ่มลงไปนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวลงไปจ้า ค่ะพี่
หลังจาก <laughs> น้ำซุปเราเสร็จแล้วนะ
บอม
เหมือนจะไม่บอมเท่าไหร่นะ
เราเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาน้ำที่เราต้มนะคะ
แต่ก็โอเคอยู่นะ นี่ครับ
พี่เห็นชัดไหมคะ
ชัดครับ ว้าว
ราดลงไปเลยจ้า เห็นไหมคะ เครื่องต้มยำ
สวยงามมาก
ว้าว หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยค่ะ
หอมมาก
เราจะมาผ่าหมูกันนะคะ ดูสิคะหน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไงค่ะ
เอา
ประสบความสำเร็จไหมนะ
เอาแล้วมาลุ้นกันแล้วโอ้โห
หมูไม่สุก
<laughs>
ไม่ประสบความสำเร็จค่ะพี่ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เลยต้องเอามาต้มใหม่
ต้องมาต้ม หมูให้สุกนะฮะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะแก้ตัวใหม่
ช่วงนี้ โรคหูดับระบาดนะครับ
ใช่กินไม่ได้นะคะ คือมันผิดพลาดตรงที่ว่าเราใจร้อนเกินไปหน่อยใช่ไหมพี่
ครับเนี่ยเราหมูเราค่อนข้างหนาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ หมูเราหนาค่ะ เราใส่มาม่าเยอะด้วยไงคะ เอาไว้แก้ตัวคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
ครับ
เลยวันนี้เลยไม่ได้ชิมเลยค่ะ
ตกใจหมดเลย
<laughs>